รักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห หกไม้เท้า ห้าเหรียญ สิบไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โห เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานใต้ไพ่เป็น หูย พลังงานใต้ไพ่เป็น King of Pentacle นะคะ ราชาเหรียญ คนรักของคุณต่อไปนะคะ คนรักคนต่อไปของคุณนะคะ หกไม้เท้า ห้าเหรียญ สิบไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยและ พลังงานใต้ไพ่คือราชาเหรียญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากๆ บางคนมีภาระหน้าที่ของครอบครัว บางคนมีภาระหน้าที่แบบของตัวเองนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบอะไรมากๆ เป็นคนที่ทำงานอย่างหนัก เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่เหนื่อย เป็นคนที่เหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะ บางคนนะ อาจจะต้องดูแลครอบครัวในเรื่องการเงินแบบเป็นจำนวนมากนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินมาก่อนนะคะ แต่หกไม้เท้าเนี่ยมาบอกเขาว่า ตอนนี้เขาชนะแล้วนะคะ ไม่ว่าในอดีตเนี่ยเขาจะมีฐานะทางการเงินยังไง เป็นยังไงมานะคะ บางคนอาจจะเคยล้ม บางคนอาจจะมีธุรกิจที่ล้มเหลว หรือว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจ หรือมีปัญหาทางการเงินเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ตอนนี้เขากำลังจัดการนะคะ หรือในบางคนเนี่ยจัดการได้แล้ว เพราะว่า พลังงานใต้ไพ่ขึ้นมาเป็น King of Pentacles เขาจัดการปัญหาชีวิตได้แล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาแทบจะไม่มีใครเลย บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ บางคนอาจจะผ่านวิกฤตทางการเงินของครอบครัวจนมีการเลิกลาหย่าร้างได้นะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน จนมีเงินมีทองจนสามารถกอบกู้ชีวิต มาได้นะคะ กอบกู้ฐานะทางการเงินหรือว่า ทางชีวิตของเขามาได้นะคะ จนบัดนี้นะ เขา มีเงินมีทอง เขามีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ แล้ว เขาต้องการความรักค่ะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่ามีอายุมากแล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักค่ะ เด็กถือถ้วย ถึงแม้เขาอายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่หัวใจเขาอ่ะเป็นหนุ่มน้อยเป็นสาวน้อย ต้องการความรักต้องการการเอาใส่การดูแลนะคะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ความรู้สึก รู้สึกแบบ อยากมีใครสักคนน่ะ คนเราเมื่อมีเงินมีทองแล้วนะคะ ก็ยังขาดความรักอยู่ดี คนคนนี้ขาดนะคะ ขาดความรักขาดคนที่ดูแลเอาใจใส่ ถ้าเขาได้พบคุณเนี่ย โอ้โห เขาจะหลงใหลคลั่งไคล้มากๆ เขาชอบคนเอาใจนะคะ คนคนนี้ ชอบคนเอาใจ ชอบคน มุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้งนะคะ แต่ว่าไม่ไม่อ่อนแอนะ เขาชอบคนเข้มแข็ง แต่ว่าเป็นคนที่ชอบคนน่ารัก ชอบคนที่ดูแลเขาไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนคนนี้เพราะว่าชีวิตเขาเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วอะ เขาต้องการแค่ความรักความเอาใจใส่นะคะ เพราะเงินทองเขามีมากแล้ว หรือว่าถ้าเขาไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้ และสามารถดูแลคุณได้ เอาใจใส่คุณได้เป็นอย่างดี โหพร้อมเปย์นะคะ พูดน้อยต่อยหนัก ไม่พูดมากให้ก็ให้เลยนะคะ ไม่เสียดายเงินเลยนะคนนี้ ถ้าคุณเข้าถูกทางนะคะ พูดดี ดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดี เขาให้คุณหมดเลยค่ะ เพราะคนคนนี้เวลารักใครรักจริง จริงนะคะ จริงจังจริงใจ แต่ถ้าโกรธนี่คือโกรธมากๆนะ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำมาด้วยกัน แต่เขาจะเป็นคนไม่วู่วามไม่บุ่มบามนะ ไม่มีธาตุลมนะคะ คนคนนี้อารมณ์ค่อนข้าง stable ก็คือค่อนข้าง ที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี เพราะผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมาย โอ้โห เป็นคนที่สาวๆ หนุ่มๆ ทั้งหลายนะคะ หรือคนที่ต้องการมีความรักทั้งหลายเนี่ย ปรารถนาที่จะได้พบกับคนแบบนี้นะคะ เห็นไหมประสบการณ์ชีวิตสุดยอดมากๆ รู้คิดรู้ทำนะคะ รู้แก้ไข และรู้การใช้จ่ายเงินทอง ขอให้คุณรับพลังงานดีๆในคลิปนี้ไปเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย พบเจอความรักดีๆ คนที่เป็นคู่สร้างคู่สมมาส่งเสริมชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ